พระคถานี้เป็นพระคถาโบราณก่อนสวดบทพระคถานี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบแลลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคถานี้สืบเนื่องต่อไปข้าพเจ้าขออารัธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกทุกพระองค์ พระอรหันตุทุป,ปะองค์พระธรรมและพระอริสง์ทั้งหลายอีกทั้งบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมาทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในการละครั้งนี้ด้วยเถินนะโมตัสสะ พระควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพคาวา นโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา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  นโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถาได้ประพฤติได้ปฏิบัติดีแล้วณนะโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอกัลยมิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาบทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีเสริมสร้างบุญสร้างบาร,รมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ